สวัสดีค่ะไปพาออกไปข้างนอกบ้าน โอ้ย น้ำมูกน้ำมูกสุดซิดสุดซิดพี่น้อง จะไปคนปุ๋ยกัน นะคะ คนปุ๋ยกันค่ะ นะมันเริ่มแยกตัวแล้วนะคะเนาะเริ่มแยกตัวเป็นน้ำลอยมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นน้ำสีลอยมาแล้ว คนเขาหน่อย เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็ มาเอาเข้าไปผสม มากรองเอาแต่น้ำเนาะ เดี๋ยวเราก็มากรองเอาแต่น้ำนะคะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี่แหละป้าโมนาจะมากรองนะคะ วันธรรมดาป้าโมนา ไม่สะดวกที่จะกรองนะคะ เพราะว่ากรองแล้วมันต้องล้างนู่นล้างนี่เนาะ ป้าโมนาก็เลยไม่สะดวกนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะกรองเอาแต่น้ำแล้วน้ำเขาแล้วเราก็ เอาใส่ขวดใส่กล่องเราไว้นะคะ ไปเข้าบ้านกันแค่นี้แหละมาคุณมันแค่นี้แหละ นะคะ โอ้ย แท้จริงเราอยากปลูกผักเลยนะแต่ลุงบอกว่ามันยังหนาวอยู่มันยังหนาวอยู่นะคะ ก็เป็นห่วง ต้นไม้ <coughs> ยังมีไออยู่นะคะ ป้าโมนาพาไปกระดึบอีก กระดึบวน วนดูนะคะ ดูสิมันขึ้นมายาวแล้วนะกระเทียมอันนี้คือกระเทียมป่านะคะ อันนี้กระเทียมป่าอันนี้ก็กระเทียมป่า อันนั้นก็กระเทียมป่า มุมนู้นก็กระเทียมป่า ขึ้นมา สี่มุมนะคะสี่กอเนาะ กระเทียมป่า แบบนี้เลยกระเทียมป่า สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะก็ยังอยู่ในรถอีกเหมือนเคย อีกหนึ่งวันนะคะที่ต้องขับรถไปทำงานเนาะ ก็ทุกวันอยู่แล้วแหละจันทร์ถึงศุกร์นะคะขับทุกวันเนาะ มองซ้ายมองขวา แล้วก็ขับออกไปเลย วันนี้ป้าโมนาจะคุยเรื่องอะไร วันนี้ป้าโมนาจะคุยเรื่อง ถ้าเรามีสามี ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เราจะเป็นยังไงนะคะ ป้าโมนาเนาะสำหรับป้าโมนาเนาะ ก็คุยถึงเรื่องป้าโมนากับลุงนี่แหละ ไม่คุยเรื่อง ยังไม่ได้คุยเรื่องใครหรอกนะคะ ก็คุยเรื่องตัวเองนี่แหละนะ ป้าโมนากับลุงเนาะ เฮ้ยนะคะ ชีวิตเนาะ ป้าโมนาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อยากได้ใบทะเบียนสมรสนะคะ แต่เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะจดกับเรานะคะ ลุงเนาะ เพราะว่าการจดทะเบียนสมรสอย่างที่ป้าโมนาบอก พอจดแล้วมันมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่ของเขาก็คือของเรา ของเราก็คือของเขานะคะเนาะ แต่ป้าโมนาไปฟังมาหลาย ๆ คลิปหลาย ๆ คนที่พูดนะคะ อันนี้ดีนะ การที่เราเอามาพูดแบ่งปันกันเนี่ย มันจะได้ความรู้บางทีป้าโมนาไม่มีความรู้เรื่องนี้ พอป้าโมนาไป ฟังเรื่อง ของพี่ๆหลาย ๆ ช่อง อย่างช่องยายจ๋าอย่างช่องคุณชัย อย่างช่องใคร ๆ ก็แล้วแต่หลาย ๆ ช่องนะคะ แต่ อันนี้เรากล้าพูดว่า เราไปฟังเขาแล้วมันได้ความรู้นะคะ การที่ป้าโมนามีแฟนอายุที่รุ่นราวคราวเดียวกับเราเนี่ย และยิ่งตอนนี้คือเรามีทุกอย่างจากการที่ว่า เราอะ มีใบอยู่นะคะ มีใบอยู่ที่นี่ ผู้ชายเขาเลยไม่กระเตื้องกระตือ ว่า เขาจะต้องทำอะไรให้เราได้อยู่กับเขานะคะ ต้องมีกระดาษหรือมีเอกสารอะไรให้อยู่กับเขานี่อันนี้ก็คือเฉพาะป้าโมนาเด้ออันนี้เฉพาะป้าโมนาเด้อก็คือป้าโมนามีใบอยู่สามารถอยู่ที่นี่ได้9 ปี 10 ปีนะคะ ลุงเขาก็เลยเป็นอะไรที่ไม่ได้ศึกษาในเรื่องตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้เราก็แค่ศึกษาดูใจกันว่าเราจะอยู่กันได้ ยืดยาวไหมเพราะว่าเขาเองตัวเขาเองเขาเคยพลาดในชีวิตมา2 ครั้ง แต่อันนั้นคือพลาดกับผู้หญิงที่เป็นเดนมาร์กเหมือนกันนะคะ อยู่ด้วยกันปีนึงเขาเลิก อยู่ด้วยกันปีนึงเขาเลิกอะไรอย่างเงี้ย พอมาอยู่กับเราปั๊บเขาก็เลยแบบเหมือนทำนองว่า เขาจะอยู่ได้ไหมก็ศึกษากันมา ตอนนี้ก็ศึกษากันมา 2-3 ปีแล้วเนาะพูดแล้วก็เหมือนขำนะคะ ว่าศึกษากันมาได้ 2-3 ปีแล้ว แต่เรา พูดกันไหม เรื่องแต่งงานเนี่ย เราเคยพูดนะคะ ตอนนั้นที่เราเคยพูดลุงแกก็บอกว่า เดี๋ยวถ้าเราทำเรื่องลูกขึ้นมาได้ แกก็ยังอยากให้ลูกขึ้นมาเที่ยวเดนมาร์ก แล้วก็ มาในงานของเราที่นี่นะคะ อีกอย่างหนึ่งป้าโมนาก็อยากให้ลูกขึ้นมาเห็นขนบธรรมเนียมประเพณีหรือว่าคนเดนมาร์กหรือว่าประเทศเดนมาร์กเป็นยังไงเนาะป้าโมนาอยากให้ลูกขึ้นมามาก แต่พอคิดปั๊บปัญหาหลายๆอย่างมันก็มีขึ้นมาเยอะเลยพี่น้อง ป้าโมนาเคยทำเรื่องให้ลูกมา2 รอบแล้วนะคะลูกคนโตของป้าโมนาเคยทำ2 รอบ เขาก็ยังยืนยันว่ากลัวลูกป้าโมนาจะไม่กลับประเทศไทย เขาก็เลยตอบไม่ให้วีซ่ามาเยี่ยมแม่ป้าโมนาทำวีซ่ามาเยี่ยมแม่นะคะป้าโมนาเป็นแม่ แต่ทำวีซ่าขึ้นมาให้ลูกไม่ได้เพราะว่าอีกหลายๆอย่างที่ป้าโมนาไปฟังหลายๆช่องและพี่ๆหลายๆคนเขาก็พูดเนาะบางคนก็ทำเสีย บางคนก็ทำเสียพอทำมาแล้วบอกว่ามาเยี่ยมแล้วก็มาอยู่เลย บางคนก็ทำเสียบอกว่ามาเที่ยวพอมาเที่ยวก็มาหางานทำมาหางานทำแล้วโดนจับได้นู่นนี่นั่นคนไหนที่ไม่โดนจับไม่ได้ก็กลับบ้านไปแต่ถ้าคนไหนที่โดนจับได้ที่นี่มันก็เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันติ๊กขึ้นเรื่อยๆว่าข้อผิดของพวกเราอ่ะที่คนโสดขึ้นมาอยู่ที่นี่ขึ้นมาเที่ยวที่นี่มันเป็นยังไงก็หลายๆคนนะคะ ป้าโมนาก็จะมากลับมาคุยกันเรื่องตัวเองอีกเนาะนั่นแหละก็คือลุงพูดแล้วแหละว่า ก็อยากให้ลูกขึ้นมาถ้าลูกขึ้นมาเราก็จะได้ ให้ลูกอยู่ในวันนั้นๆด้วยแต่ครั้นี้พอมาหลังจากวันนั้นลูกทำเรื่องขึ้นมาไม่ได้ ป้าโมนาก็เลย มานอนคุยกับลุงเมื่อวันก่อน ป้าโมนาก็แกล้งถามว่า ถ้าคุณเป็นอะไรไปอ่ะ ฉันจะเป็นยังไง เขาไม่ได้คิดนะว่าเราจะต้องไปอยู่ที่อื่นเขาก็บอกว่าถ้าฉันเป็นอะไรไปเธอก็อยู่บ้านหลังนี้ แต่ความที่คิดในใจของเราอ่ะอยู่บ้านหลังนี้ตอนที่มีผัวน่ะ ญาติพี่น้องเขาก็ไม่มายุ่งสุงสิงนะคะแต่ตอนถ้าเกิดว่าผัวเราไม่อยู่เราเคยเจอแล้วไงเราก็เลยกลัว แต่เขาก็เห็นนะว่าเรามีปัญหากับ อดีต ลูกของผัวและพี่สาวของผัวเขาเคยได้ยินเขาไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นแต่เขาเคยได้ยินว่าเรามีปัญหากับญาติพี่น้องทางผัวเก่า ทางอดีตสามีเราทางอดีตผัวเรานะคะเนาะ นั่นแหละป้าโมนาก็เลยมาพูดกับเขาเขาเลยบอกว่าถ้างั้นเราจะต้อง เหมือนทำนองว่า แต่เขาก็พูดอีกนะถึงแม้เราไม่แต่งงานกันเราก็สามารถได้คุณก็สามารถได้เงินเดือนของฉัน3 เดือนฉันถามว่า เงินเดือน3 เดือนเอาไปทำอะไรเราก็พูดอย่างนี้ เงินเดือนลุง3 เดือนก็ประมาณตกเดือนละ100,000 กว่าบาทแค่นั้นนะคะ100,000 กว่าบาทเราก็ถามว่า100,000 กว่าบาท3 เดือนแล้วฉันต้องอยู่ที่นี่อีก คือ ฉันคิดว่าฉันจะอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยฉันก็พูดอย่างนี้ ลุงก็ตอนนี้ลุงก็คงเอาไปทำเป็นการบ้านแล้วแหละว่าจะต้องทำยังไงนี่แหละการที่มีผัวรุ่นราวคราวเดียวกัน เขาไม่คิดถึงอนาคตถ้าเราไม่แต่งงานกันเราไม่ใช่คนแดนนะคะเขาจะมาคิดว่าเราเหมือนคนแดนไม่ได้ว่าเราจะอยู่ที่นี่ยังไงก็อยู่ได้มันอยู่ไม่ได้นะทุกคน หนึ่ง อยู่ไม่ได้เพราะว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะเนาะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเราก็อยากได้อะการันตีจากเขาอะเนาะ ว่าเราอยู่ไปเนี่ยก็ไม่มีใครมายุ่งกับเราถึงแม้ว่าจะอยู่ในบ้านแล้วพ่อแม่คุณจะต้องไม่มายุ่งอะไรเงี้ยแต่ยังไงเชื้อสายเลือดเขาก็ต้องข้นกว่าน้ำเราอะนะคะเราก็แค่น้ำแต่เขาคือสายเลือดนะคะ แต่ก็ต้องคอยติดตามกันอีกนั่นแหละเนาะตอนนี้ลุงก็ศึกษาแล้วแหละ ศึกษาว่าจะทำยังไงเพราะว่าเราอยู่กินกันมา3 ปีนี่ลุงก็พอจะรู้ใจเราเราก็พอจะรู้ใจลุงนะคะแต่ก็ค่อยๆไปเราจะไปกระโตกกระตากแล้วก็บอกเขาว่ามาแต่งงานกับฉันเร็วๆ ฉันจะได้แบบ ยืนยันอะไรเงี้ย บางทีตรงนั้นก็ยังพูดไม่ได้เนาะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะดูใจเราอีกนานแค่ไหนนะคะ เราไม่รู้นะคะ แต่แค่ตอนนี้ก็แค่พอจะยิ้มมุมปากได้ว่า เขาก็เริ่มเปิดคอมพิวเตอร์แล้วนะว่า ถ้าการแต่งงานมันต้องทำยังไงบ้าง ถ้าใครฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นยังไงเป็นอะไรเขาก็ต้องศึกษาบ้างนะคะ เขาอย่ามาคิดว่า เรา ยังอีกนานที่จะไม่ตายอะไรเงี้ยเนาะ หลายๆอย่างพอเรามาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ต้องพูดกันอ่ะพี่น้องมันก็ต้องพูดเนาะ นี่แหละการที่ว่า ผัวแก่เขาจะทำอะไรรวดเร็วเขากลัวเราจะจากเขาไปแต่ผัวหนุ่มอยู่ด้วยกันมา3 ปีแล้วยังไม่ทำอะไรให้เราเลยพี่น้อง เนาะ แต่ก็เริ่มคิดก็ยังดีใจว่าเขาเริ่มคิดแล้วแหละแต่เดี๋ยวเราก็จะ คือหยอดหยอดทุกวันน่ะ หยอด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 ความคิดหรือคำถามให้เขาทุกวันให้เขาได้รู้สึกแต่อย่าหยอดทีหยอดทีนะเขาจะหาว่าเราคิดนู่นคิดนี่แต่เราจะคิดไปเองหรือเปล่าเราไม่รู้เนาะ แต่ป้าโมนาก็ กลัวอยู่เหมือนกันนะคะ กลัวว่าถ้าใครเป็นอะไรตอนนี้ขนาดอายุ50กว่าๆเนี่ยคนเดนมาร์กนี่ อย่างลุงคนเก่าก็63ต้นๆนะคะ63ต้นๆเนาะที่ว่า แกจากป้าโมนาไปนะคะแต่คนนี้ก็เพิ่ง53ก็อีกนานอยู่แต่เพียงแต่ว่าการอีกนานเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงพอมาเจอผัวที่มีอายุมากขึ้น แต่เขายังทำงานแข็งแรงนะคะทำงานได้อะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไร เส้นทางชีวิตอีกยาวนานนะคะ แต่ก็อยากเล่าให้ฟังเนาะว่านี่แหละถ้าเราอายุรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่วัดใจกันนานนานนะคะ ยังไงก็แล้วแต่คนไหนถ้ามีภาษีถ้ามาจากประเทศไทยหรือว่าถ้าผู้ชายเขารักเราแล้วพาเรามาอยู่ที่ต่างประเทศกลุ่มนั้นน่ะคนนั้นน่ะจะมีภาษีมากกว่าเพราะว่าเราเคยผ่านมาแล้วไงเราเคยผ่านมาแล้วว่าผู้ชายที่อายุเยอะกว่าเขาก็จะศึกษารายละเอียดมากกว่าแต่คนที่เรามาเจอกันตรงปลายทางตรงเนี้ยตอนเนี้ย เขาก็จะไม่สน เขาก็จะไม่สนว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เราก็เริ่มสะกิดสะกิดเขาแล้วแหละว่า ถ้าไม่มีคุณถ้าฉันเป็นอะไรหรือคุณเป็นอะไรไปตอนนี้จะทำยังไงกันอะไรเงี้ย ถ้าเรายังไม่มีใบทะเบียนสมรสนะคะเนาะวันนี้ก็แค่มาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าวิถีชีวิตของป้าโมนาที่กับลุงตอนนี้ก็เป็นจังซี่ค่ะ เป็นจังซี่นะคะ แต่ถ้าคนไหนที่มีอะไรอยากจะมาแบ่งปันให้ป้าโมนาได้รับรู้ว่า หรือว่าสะกิดป้าโมนาคุยแบบนี้สิ คุยอย่างนี้สิ หรือไปฟังตรงนู้นมาเขาพูดกันอย่างนี้นะ ป้าโมนาลองทำดูสิ ป้าโมนารับคำแนะนำนะคะ รับคำแนะนำนะคะ ป้าโมนาก็อยากให้เขาใจอ่อนแต่งกับป้าโมนาเร็วๆเนาะ เพราะว่าถ้าแต่งเร็วเราก็ยังใจชื้นว่าโอเคนะ เรายังมีสิทธิ์ในบ้านคุณนะ แต่ตอนนี้มันก็เหมือนแค่ว่าเราเป็นผู้อาศัยเฉยๆนะคะ เป็นผู้อาศัยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของคุณเฉยๆนะคะเราก็เลยเป็นอะไรที่อยากได้อยู่นะคะ ทะเบียนสมรส